กินเล็กแรงมันก็กินก็ที่ซื้อหน่อยมันกินว้าว มันแต่งถือมากแต่งข้าวบ่ตามจะเถื่อเลยเลยเต็มมือเลย
จะมันเหี่ยว
คืออีหยังเดี๋ยวเขาทำกินบ่
บ่ค่อยอยาก อยากก็ไปจับ
มันก็กวดออกมาไม่ใช่สุกไอ้กวด
กราบสวัสดีจ้าสวัสดีตอนเที่ยงนะเจ้าค่ะพอๆกับอมราราชินีแห่งท้องทุ่งค่ะสวยและรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีบีบีมีตุ๊กตาปลายจ้ะค่ะ
ไม่กวดทุกอย่างมันไม่กวดมันกินไม่ใช่กวดมัน บ่มันนะ กวดเพื่อนบ่ กวด คือมาก
สุดท้ายตื่นมาก็หากินจ้ะค่ะโอ้โหไม่ต้องตื่นมาหรอกจ้ะค่ะ บริโนอนแล้วก็หากินจ้ะ มาคุณอีพี่นอนมากินตำแตงนะคะ ตื่นมาหาเช้าให้กินอำลาบสิ ถ้าแกขยันนั่นนะ แกต้องขยันขยันขยันอยู่ เมื่อวานนี่ก็ไปงานดองไปถ่ายคลิปถ่ายไปได้ครึ่งนึงเพราะว่าเขาเปิดเพลงก็เลยบ่ได้ลงจนค่ำ จนบ่าย แล้วก็มาเนาะมาเฮือนคุณแม่ มาเล่นนะคุณแม่แล้วก็หลับสอดค่ำกึกนั่นดิ ยามคืนไปรับไปนอน ยามเว้นแล้วก็นอนบัดนี้หัวทิ้งหัวต่ำ เฮ็ดได้ไหนอ่ะ ตำแตงจ้ะค่ะตำแตงบวช สมเฮ็ดนางเป็นแล้วหรือยังนะคะ ไปส่วนยายรวยไปหาน่ะอยู่พี่น้อง หาแย่ไข่มดแดง เอาแบบมันแดดเพราะว่ามันแดด มันบ่แดดเพราะว่ามันลมมันหนาวแบบว่า
เอาไปเลิก
ก็ไปแต่เดิกๆบ่ กำลังเมียนเฮือนกันเจ้าค่ะ
ส่วนใส่ที่ตามมาไว้เด้อเธอจะหมวกกุ๊บนะ จะหาหมวกกุ๊บไป
กำลังเมียนเฮือน เก็บกวาดตารางเจ้าค่ะ
โอยดอกมา
ซะแต่เก้าได้บริเมียนบ่คะ
เอาส่วนเด้อ
บ่ค่ะบริมีเวียกบริงานที่มาเมียนเฮือนบ่คะ เมียนเฉพาะวันยามมันมีเวียกมีงาน
ต้นไม้
ให้มันดูดีหน่อย
หมวกกุ๊บไป
บ่มีเวียกมีงานก็โอ้ยอยู่ ค่ะ
ต้นมะม่วงต้นมะม่วงต้น
อาหารเที่ยงค่ะ เที่ยงเที่ยงเที่ยงอาหารเที่ยงค่ะ เดี๋ยวไปดูมันมกเขียดหน่อยวะจ๊ะ อยากกินมกเขียดหน่อย
มกนะแม่อันลวกไว้นะจ๊ะ ไข่ก็มีอยู่
โอ้ยแหงงัว เสียงงัวมากินน้ำจับบึ้มบึ้มเลย กัน อันนี้ต้มหมากข้าวโพดจ้ะค่ะ ต้มข้าวโพด เป็นตะกินละบ่ ส้มเห็ดนี่นะ เป็นบ่ เป็นบ่เป็น เป็นก็กิน บ่เป็นก็กินนะคะ มันสุกแล้ว มันเป็นท่านผู้ชม ปิ้งปลาหมึกนะคะ ไก่ทะเลก็ยังมีปลาหมึกกินอยู่นะ จะบอกให้ ต้มใหม่ โอ้ ห่ามึงเลย นี่ยาเด้อ มา มา มาจ้า
น้องไปภูเขาเมื่อ
มันแดด แดดคาดไปใส่ ลมหนาวคาดไปใส่ บ่มีแนวดี บ่มีแนวพอคนนี่ ทีนี้ก็เข้าบ้านเบิดจ้ะค่ะ
ต้องทำความสะอาดกวาดแล้วเลย กำลังเมื่อยสิลมแหละ โอ้ แทนไปโทษ ก็เสียแล้ว
นึ่งปลาค่ะ จะคืนนี่นะคะ นึ่งปลาแขก ทำความได้ชิ้นเนียนเฮือนอีกเจ้าค่ะ พาเด็กน้อยทำความสะอาด กินข้าวส่วนมากก็บ่ค่อยมีผักหรอกค่ะ ปลูกว่านไว้ประดับบารมี บ่ค่อยกินคือว่า บ่มีไผค่อยมักกินผัก
สองแม่ลูกก็จะลอยในเฮือนหนูขโมยผักบ่กินนะ
กินแต่ยามอัน เขากินผักแต่ยามอัน
เป็นป่นเป็นหยังแล้ว
ยามห่อ
ปลูกเจ้าเดินเฮือนเต็มอยู่
กินกับยำจำป่าจังซี่เขากินอยู่ ยำลาบยำมีลาบมีก้อย
ตัวแล้วมันจะโคตร ตายละ เมื่อย
เสียงจี้จี้ไม่อ่านไม่กั้นออกอีกแล้ว นะฮะตามฤดูกาลอีกแล้วพี่น้อง บุญเงินนี่พอดีแล้วนะจักจันมาอีกนะ อีกหาเมื่อ เวลาก็ไวกันเนี่ย แป๊บเดียว กินปลาหมึกแห้ง กรอบ
เพราะเป็นเชื่อ
ไม่พด เฮ็ดกับบ้านศพ
เบิ่ม โอ้ยจะอาบน้ำก่อนกับไว้เมื่อย
สั่งไหน สั่งให้บอกเอาทำแบบก็ มีคนทำข้ามมาแบบว่า
สั่งยังไงซื้อ ไปทาง200ขนาดไหน
เขาโอนมาแล้ว
หย่อน มีห่อคักแน่
มาแล้ว นั่นยังวะ
มันบอกให้บอกมัน อายุโต180
เขาโอนมาแล้วสหัสดอก จังชวนไปนี่ เขาไปเหี่ยบ่ได้
การบ่ทำมาเรียวเมื่อยไว้ ฉันเมื่อยแล้วก็เมื่อยกันขอโทษก็บ่คือเมื่อย
ชุบซิบจ้ะค่ะ ชวนกันไปแย่ไข่มดแดงกับมันแดงแล้วมันครบเจ็บ
คำๆนี่แหละเนาะ
คันลมคันหนาวเผื่อว่าคันลมแย่บ่ได้ เดี๋ยวชวนกันไปเบิ่ง แย่เบิ่ง
ตกไปแย่เองก็ได้ไว้พี่นวานกับ2 โลกว่า เอาไว้ตู้ ผู้ชายเอาเขียนน้อยมาไว้ก็บ่ได้โลจ้ะ กลัว เขาไปขายเป็นโลพี่น้องในบ้านเขาไม่จะไปขายเป็น ทงละ20 บาท20 บาท20 บาทนะพี่น้องเอ้ย
ถุงละ20
เขาเห็น ว่ามันแบบถั่วนี้น้อยเอาออก ถั่วหมกจุ่มเนาะ20 บาท เอาไปขายเป็นกิโล
ระวังขายเป็นขีดขายเป็นกิโลได้ดีได้ดีว่ะ
อหย่างเพียนเข้ามาซื้อ ขีดหนึ่งทางบริเบิ้งบริสร้างเบิ้งเนาะ มันได้จำไหน ขีดละ20 บาทเขาไปขายต่อกับบุ้ง ไปไหวแล้วในถุงน่ะ มันจะเน่า
ยังไงเขาเลย
เอามาสั่งเบิ้ง
มันได้พอขี้จะบ่
สั่งเบิ้งเขาอันไปขายอันเป็น ถั่วหมกจุ่มน้อยกันไปขาย 40 บาท รุ่นแง่มืออื่นมันลงมาขายตลาดแล้วมัน
เป็นไงมัน
มันเป็นนางเขียดโฮมอะ
อ๋อไม่ พักเมืองตะเวนคอยค่ำเป็นไง พี่นุ่นประจังกันด้วย ไปพี่นิก ฉันไปสร้างเยอะดำถ้าเป็นแง่ไม่ได้ก็จะไปสร้างเขานะคะ
เออมันแดดนะมันค่ายไอติมค่ายดีพี่น้องเอ้ย
ก็ไปเถอะครับ
มันอยู่ในโรงเรียนน่ะจนเบิดเขาปั่นเขาจี้มาเอาอีก ซ้อนมาเอาอีก
เห็นบ้านเฮาเนี่ย
ในวัดนี้เขาเห็นเวียกนี่มันฮ้อน
เห็นพี่นนท์แชร์อยู่
มันขายจะหายกไว้ขาย
เจ็บ อ๋ออ๋อ
ถ่าย
ไปก่อน
จักลูกค้าอีก
<coughs> ขายแล้ว มันไปหาสิบไว้ทำไมพี่น้อง
เดิมเดิม
เออกินข้าวเมื่อ ทางกวดกระบุนจนกีตาร์เป็นลมมันฮ้อนแดด มาหรือเปล่า
อืม
หนูเขาโจ๊ก
แล้วคอนหันน่ะบ่ทันจูดเนาะ จูดบ่ไหว
ไปย่ามันก็ไว้นั่งที่น้ำจูดบดคอนโคนคอน
ว่าไปเมือง
เปิดจะไปได้
ไปทอนไม่ทอน
เฮ้ยแล้วหอกแล้วหัว
เพราะว่ามันตรงจูดมาใหม่นะ
ต้มข้าวโพดชูอะไรได้หรือเปล่า เออเอาหน้าเหรอ เออเอาหน้าหมา นี่เขาแล้วเมื่อย จะไปอาบน้ำก่อนก็บ่ไหว ทอนไปหลอกคายังหายอยู่
ถอนเพลงที่เราไปเมื่อกี้ไปเตียงยำ
นี่ก็กรอบแบบนี้
ขายหยัง
เชื่อมาแล้วว่าเพื่อสวน อยากกินน้ำได้หน่อย
เด้น้
ำ น้ำดิ เมื่อไหร่ก็หิวน้ำสดๆเขา คันเมื่อยสั่นไว้ๆเขาเราได้ เพื่อเอาฮู้จักว่าเมื่อย เออ หิวข้าว จังยาได้เฮ็ดงานกะ
ลวกเขียดไว้แน่นอนนะ จนมันเน่าเด้อ
<coughs> ลืมไปแล้ว ไปเฮ็ดเวียกแนวใหม่เลยเชยอยู่
เขียดเน่า
มกจะดอก ห้าใบพักมก กินกิน
เอาผักเดียวนะ อ๋อ เดี๋ยว
หอดเลยนะ
เราไปเฮ็ดวัดยังบ่ทันมาบ่เดี๋ยว
นั่งจัง
เนื้อจับไปไป
ฮะ
ไปไป
เขาก็สิลังมากินข้าวอยู่เฮือนผู้เลี้ยวกะยามเลยละบ้าไว้ป่านนี้นะ
เที่ยง
เออ บ่มีกันนะปังเนาะ
บ่ายอ่ะ มากินข้าวอยู่เฮือน
ของยายรุดเป็นคนนาปังก็บ่มีไผลงนะคะ ลงแต่บ้านนางค่ะ หนึ่งเอาไผลง
ร้อนอยู่
ร้อย
ร้อน
ทำ
ยายเลิน
ไปเนี่ย
น้ำมากก็พี่น้อง
ผู้ลงไปเฮ็ดอัน
ในเฮือนก็ได้
ปูพื้นอันเทอันพื้นอันขามหอระฆังหอกล่อง
มีแต่พอกันยังอยู่เนาะ
เขามาละ เขาขึ้นมาแล้วบ่ เขาไปเฮ็ดอันนั้นเด้ ปูพื้นนะ
มาฮะ เรื่องกินข้าวเฮือนจะรักจัก
เออ รู้ว่าเราไม่กินข้าวอยู่ข้างล่างแล้ว
เขาเรียกแต่ช็อตเท่า
มากินข้าว ตำแกง กินข้าว
พี่น้องคะมานี่เสียมลาพาจากกันนะจ๊ะคะก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วจ้ะค่ะโดยสวัสดีค่ะ
สบายดี
ไป
นี่เขา